กฎหมายและการควบคุมวัตถุอันตรายทางการประมง พระราชบัญญัติวัตถุอันตราย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้กำหนดนิยามความหมายของวัตถุอันตราย ดังต่อไปนี้ หนึ่ง วัตถุระเบิดได้ สอง วัตถุไวไฟ สาม วัตถุออกซิไดซ์ และวัตถุเปอร์ออกไซด์ สี่ วัตถุมีพิษ ห้า วัตถุที่ทำให้เกิดโรค หก วัตถุกัมมันตรังสี เจ็ด วัตถุที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรม แปด วัตถุกัดกร่อน เก้า วัตถุที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง สิบ วัตถุอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นเคมีภัณฑ์ หรือสิ่งอื่นใดที่อาจทำให้เกิดอันตรายแก่บุคคล สัตว์ พืช ทรัพย์ หรือสิ่งแวดล้อม โดยมีหน่วยงานผู้รับผิดชอบในการควบคุมวัตถุอันตราย ประกอบด้วย หก หน่วยงาน ได้แก่ หนึ่ง กรมโรงงานอุตสาหกรรม สอง สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สาม กรมวิชาการเกษตร สี่ กรมปศุสัตว์ ห้า กรมประมง หก กรมธุรกิจพลังงาน วัตถุอันตรายแบ่งตามความจำเป็นแก่การควบคุม ออกเป็น สี่ ชนิด ดังนี้ วัตถุอันตรายชนิดที่ หนึ่ง ได้แก่ วัตถุอันตรายที่การผลิต การนำเข้า การส่งออก หรือการมีไว้ในครอบครอง ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนด วัตถุอันตรายชนิดที่สอง ได้แก่ วัตถุอันตรายที่การผลิต การนำเข้า การส่งออก หรือการมีไว้ในครอบครอง ต้องแจ้งให้พนักงานเจ้าหน้าที่ทราบก่อน และต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ และวิธีการที่กำหนดด้วย วัตถุอันตรายชนิดที่สาม ได้แก่ วัตถุอันตรายที่การผลิต การนำเข้า การส่งออก หรือการมีไว้ในครอบครอง ต้องได้รับใบอนุญาต วัตถุอันตรายชนิดที่สี่ ได้แก่ วัตถุอันตรายที่ห้ามมิให้มีการผลิต การนำเข้า การส่งออก หรือการมีไว้ในครอบครอง สำหรับรายชื่อวัตถุอันตราย สามารถสืบค้นและตรวจสอบ ได้จากบัญชีรายชื่อวัตถุอันตรายแนบท้ายประกาศกระทรวงอุตสาหกรรม เรื่อง บัญชีรายชื่อวัตถุอันตราย มาตรการในการกำกับควบคุมวัตถุอันตรายตามกฎหมาย หนึ่ง การขึ้นทะเบียนวัตถุอันตราย กฎหมายกำหนดให้วัตถุอันตรายชนิดที่สอง และชนิดที่สาม ต้องได้รับการขึ้นทะเบียนก่อน จึงจะสามารถแจ้งการดำเนินการ หรือขออนุญาตผลิต นำเข้า ส่งออก หรือมีไว้ในครอบครองซึ่งวัตถุอันตรายได้ สอง ข้อกำหนดของสถานที่ผลิตวัตถุอันตราย สถานที่ตั้งต้องอยู่ห่างจากเขตพระราชฐาน ที่พักอาศัย ศูนย์การค้า และสาธารณสถาน ทั้งนี้การผลิตอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ และระบบความปลอดภัย ต้องปฏิบัติตามที่กรมประมงกำหนด สาม ข้อกำหนดของสถานที่เก็บรักษาวัตถุอันตราย ต้องมีที่เก็บรักษาวัตถุอันตรายเฉพาะตามคุณสมบัติของวัตถุอันตราย มีขนาดและลักษณะเหมาะสมกับคุณสมบัติ และปริมาณที่ขออนุญาต สะดวกแก่การขนย้ายวัตถุอันตรายเข้าออก และระบบความปลอดภัยต้องปฏิบัติตามที่กรมประมงกำหนด สี่ ข้อกำหนดของการครอบครองวัตถุอันตรายเพื่อขาย หรือเพื่อใช้ดำเนินการจัดวางวัตถุอันตราย แยกจากสินค้าประเภทอื่น และต้องอยู่ในภาชนะเดิมของผู้ผลิตหรือผู้นำเข้า รวมถึงระบบความปลอดภัยต้องปฏิบัติตามที่กรมประมงกำหนด ห้า ข้อกำหนดของฉลากวัตถุอันตรายต้องประกอบด้วยข้อมูลที่สำคัญได้แก่ ชื่อสารสำคัญที่เป็นวัตถุอันตราย อัตราส่วนของสารสำคัญที่เป็นวัตถุอันตราย ชื่อทางการค้า ประโยชน์ วิธีใช้ คำเตือน หรือข้อควรระวัง วิธีเก็บรักษา วันหมดอายุการใช้ ทะเบียนวัตถุอันตราย ในกรณีที่เป็นวัตถุอันตรายที่ต้องขึ้นทะเบียน ขนาดบรรจุ ชื่อ ที่ตั้ง และหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ผลิต ผู้นำเข้า หรือผู้จัดจำหน่าย วัน เดือน ปีที่ผลิต รูปสัญลักษณ์แสดงความเป็นอันตรายของสารเคมี ซึ่งตามระบบ จี เอช เอส หก ข้อกำหนดของการนำเข้า ส่งออกวัตถุอันตราย วัตถุอันตรายชนิดที่หนึ่ง ชนิดที่สอง หรือชนิดที่สาม ต้องแจ้งข้อเท็จจริงการนำเข้า หรือส่งออกแต่ละครั้งให้พนักงานเจ้าหน้าที่ทราบ และให้ทำพิธีตรวจปล่อยสินค้า ผ่านศูนย์บริหารจัดการด่านตรวจประมง หรือด่านตรวจประมงที่รับผิดชอบในพื้นที่ด่านศุลกากรที่กรมประมงกำหนด ห้ามมิให้ผู้ใดผลิต นำเข้า ส่งออก หรือมีไว้ในครอบครอง ซึ่งวัตถุอันตรายชนิดที่หนึ่ง วัตถุอันตรายชนิดที่สอง หรือวัตถุอันตรายชนิดที่สาม ดังต่อไปนี้ หนึ่ง วัตถุอันตรายปลอม สอง วัตถุอันตรายผิดมาตรฐาน สาม วัตถุอันตรายเสื่อมคุณภาพ สี่ วัตถุอันตรายที่ต้องขึ้นทะเบียนแต่มิได้ขึ้นทะเบียน ห้า วัตถุอันตรายที่ถูกสั่งเพิกถอนทะเบียน หากผู้ใดครอบครองวัตถุอันตรายดังกล่าว ผู้นั้นต้องทำลาย หรือต้องแจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ หรือต้องส่งมอบให้แก่พนักงานเจ้าหน้าที่ อำนาจหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่สังกัดกรมประมง มีอำนาจดังต่อไปนี้ หนึ่ง เข้าไปในสถานที่ประกอบการเกี่ยวกับวัตถุอันตราย หรือสถานที่ที่สงสัยว่าเป็นสถานที่เช่นว่านั้นในเวลาทำการของสถานที่ดังกล่าว สอง นำวัตถุอันตราย หรือวัตถุที่สงสัยว่าเป็นวัตถุอันตรายในปริมาณพอสมควรไปเป็นตัวอย่างเพื่อตรวจสอบ สาม ตรวจค้น กัก ยึด หรืออายัดวัตถุอันตราย ภาชนะบรรจุวัตถุอันตราย สมุดบัญชี เอกสารหรือสิ่งใดๆที่เกี่ยวข้อง ในกรณีที่มีเหตุสงสัยว่ามีการกระทำผิด สี่ มีหนังสือเรียกบุคคลใดมาให้ถ้อยคำ หรือให้ส่งเอกสาร หรือวัตถุใดๆ มาเพื่อประกอบการพิจารณาได้ บทลงโทษสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนหรือกระทำผิด ผู้ใดผลิต นำเข้า หรือครอบครองวัตถุอันตรายชนิดที่สี่ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้ใดผลิต นำเข้า ส่งออก หรือครอบครองวัตถุอันตรายที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากมีข้อสงสัย สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มควบคุมวัตถุอันตราย และการค้าปัจจัยการผลิต โทร ศูนย์ สองห้าหกหนึ่ง สองสามเก้าศูนย์ อีเมล has dot fishimx at gmail dot com